สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะไปฉีดวัคซีนกันนะคะ นี่ก็คือรีบค่ะรีบเดินไปด้วยถ่ายด้วยนะคะเพราะว่าไม่มีเวลาถ่ายอะค่ะ ตอนนี้ก็คือสายแล้วนะคะทุกคนไปกันเลย เจอกันยังไม่ไปไปเจอกันที่โรงเรียนนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ กะเวลาผิด
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงโรงเรียนแล้วนะคะทุกคน
สวัสดีครับวัยรุ่น
วันนี้นะคะเราก็รอฉีดวัคซีนนะคะแล้วตอนนี้ยังไม่ได้ยื่นอะไรเลย
รอฉีด Pfizer ครับ อย่าเอาลงนะเมื่อกี้
ก็ลง
ตัด
เดี๋ยวออกให้ หมายถึงออกอากาศอะ
อันนี้นะคะก็คนเยอะมากไม่เยอะเท่าไหร่หรอกแต่ก็เยอะ หลังจากที่เราซิ่งมาจาก บ้านนะคะ
เราก็ซิ่งมาจากบ้านนะเราบิดคูณร้อยแบบบูน
อะไรของ
เราอยากเล่นเรา
มึงดูขวากูดิ
รักกันมากแหละ ดูออก ขอบ่นนิดนึงไม่ซีเรียสนะ กว่าจะมานั่งตรงนี้ก็คือแบบนานมาก <laughs> แบบเหมือนเขาลืมห้องเราไปแล้วตอนนั้นอะแต่ไม่รู้ทำไมนะคะ แต่ก็ได้มานั่งแล้วดีใจ ตรงนี้ก็คือจุดซักประวัติ
นู่นแม็กดิ ลง YouTube ลง YouTube
แกจะแกล้งเราเพื่อ
อะไร แอบชอบกูบ้า
มันรู้ได้ไงวะ อะล้อเล่น
สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เลยถ่าย vlog อยู่นะคะทุกคนแล้วก็นี่ก็เป็นเพื่อนของเราค่ะแล้วก็ตัดเพื่อนกันวันนี้นะคะ ฝากถ่ายหน่อย ฝากถ่ายว่า
หลังจากซักประวัติเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ไปนั่งรอฉีดกันเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือแอบใจเต้นนิดนึง เพราะว่าแบบแอบกลัวแอบนะ ก็ไม่เท่าไหร่หรอก ก็ไม่เจ็บจริงๆไม่เจ็บเลยถ้าเข็มแรกเข็มสองก็คือไม่เจ็บเลย แต่ คือเราลืมถ่ายตอนฉีดมา นี่ก็คือนั่งรอดูอาการ 30 นาทีนะคะเราก็ไม่ได้เป็นไร ก็กลับบ้านได้ปกติ
แล้วตอนนี้นะคะเราก็ฉีดเสร็จแล้ว
ฮ่าฮ่า
เย้
โอเคกูหาได้เย้
ไม่ดีใจหน่อยดิ เย้
กูดีใจจัง เมื่อไหร่เราจะเดินถึงห้องน้ำ
เออชาตินี้ก็คงเดินไม่ถึงแล้ว
เสร็จแล้วก็กลับบ้านดิ รออะไรอะ เอารูปน้องพัตเตอร์ไปดูแทนละกัน น้องอย่างคิ้วถืออะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ฉีดเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็คือ3 ชั่วโมงแล้ว ที่ไปฉีดมา ก็เฉยๆอ่ะ เออไฟเซอร์ทำอะไรเราไม่ได้อ่ะเนาะ ก็คือตอนนี้ยังยกแขนได้อยู่ แต่แบบอาจจะแบบปวดๆนิดนึง อย่าไปยกมันเยอะเลย
บอกเลยเข็มแรกปวดกว่าเข็มสอง
ไว้เจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวจะหาคอนเทนต์ถ่ายเรื่อยๆ บ๊ายบาย
จบคลิปแล้ว เย้
ไอ้เหี้ย
คือว่าฉัน รักเธอ
แรงจี
ก็ไม่รู้ทำไมติด
ไม่เห็นเลยเลย
ตรงนี้เรื่อยไปอยากบอกก่อนจะสา
เอา หลบกล้องทำไมอ่ะ
คือว่าฉัน รักเธอ